สวัสดีครับนานาทุกท่านก็ เหมือนเดิมนะครับกลับมา พบกันกับช่วงรีวิวคัน ก็ทุกวันนี้ก็ปรับเปลี่ยนคลิปเป็นแบบ สลับที่โต๊ะกับที่บ่อ เพราะว่าแต่ละคันจะได้เป็นแค่1คลิป1คลิป1คลิปไม่ต้องเป็น2คลิปเหมือนแต่ก่อนก็ทำมาพักใหญ่แล้วนะเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับทำกันเหมือนเดิมก็ ขอบคุณนานาทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกัน ก็คลิปนี้กับอะไรครับน้าเต้นเหมือนเดิมนะครับ ยังเป็นคันจากแบรนด์ของไทยอยู่ ก็จะเป็นคันของ ค่าย O2+ Tackle นะครับกับ Raptor RTC 702 MH เวทคันเนี่ยเป็น 10-25 นะไม่มี 10 20 นะครับผมทีแรก ตอน สั่งก็ดูอ่ะไม่มี 10 20 ก็ต้องเป็น 10 25 เวทเหยื่ออยู่ที่ 10 ถึง 35 กรัม แพคเกจจิ้งคันเนี่ยก็ ผมว่าตอนเป็น Black Raptor ซองสวยกว่านะซอง Black Raptor เป็นซองเทาดำแล้วก็ Black Raptor พอมาเป็น Raptor ตัวนี้ก็เป็นซองสีม่วงก็คงทำให้เข้ากับ สโลแกนคันมั้งครับ The Power of the Violet อะไรเนี่ยก็ไปดู พระเอกของงานกัน ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้คันจากแบรนด์ไทยอ่ะ ทำกันสวยๆเยอะนะสวยเลยจริงๆนะ เริ่มสไตล์ออกไปทางคันแนวแบบ JDM ทาง ญี่ปุ่นแล้ว เน้นแบงค์เรียวๆ ก็เหลือแค่ไม่กี่อย่างนะครับก็น่าจะได้ใกล้เคียงแล้วตอนนี้อันนี้แบบไม่ได้เป็นการอวยนะครับส่วนหนึ่งส่วนตัวเลย ก็จะมีของแบรนด์ Air King ที่ผมมองว่า ไปชนกับคันสเปคญี่ปุ่นได้แล้วจริงๆเลยจริงๆนะที่เป็นแบรนด์ของ จากคนไทยของเพจน้าเอกเขาเนี่ยแหละครับ ชนได้ในเรทราคา 2,000 กว่าเนี่ยผมกล้าพูดว่า Air King เอาไปชนกับคัน 3,000 กว่าๆได้แบบ ไม่น้อยหน้าเลย มาเรามาดูตรงนี้ดีกว่ากับ O2+ Raptor แบงค์อ่ะ ผมอยากให้นานาดู อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวผมนะครับ ผมว่ามันเหมือน พันมาแบบSpiral X ของทางค่าย Shimano เลยนะ ถ้ามองผ่านๆเนี่ย เนื้อ blank เหมือน X Pi เหมือนโซเดียสเลย คันวางไกด์ทั้งหมด 10 ตัวนะครับ ไกด์เป็นทางไกด์ของ O2 Plus เอง ซึ่งใช้คอนเซปต์ว่า Featuring Guide Base Loss Component วงในเนี่ยก็น่าจะเป็นซิกแหละซิกก๊อปหรือซิกแท้ผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าซิกก็จะมี ทุกคนจะรู้จักก็คือฟูจิซิก ก็ผมว่ามันก็ อันนี้เราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะพูดไปมันก็ลำบาก ขาน่าจะเป็น <coughs> โอ้ยขอไปครับสำลักขอกินน้ำหน่อย มาไปดูกันเรื่องไกด์คันต่อ คันวางไกด์10 ตัวนะครับ2ตัวล่างเป็น K guide แล้วก็ <coughs> เป็นไกด์ทรงใหญ่ ไม่ใช่เป็น <coughs> micro guide สวยนะ blank สวย reel seat เนี่ยก็จะยังเหมือนกับทาง Black Raptor แต่มาเปลี่ยนเป็นสีม่วง Foregrip เนี่ยสไตล์ทรง robot เลย สวยสวยเลยครับ สวยเลย ด้าม monocoque แล้วก็จะมีเขียนไว้ The Power of Violet ด้ามตัวด้ามเนี่ยเป็น EVA ด้ามทรงสไตล์เนี้ยผมจะไม่ชอบอย่างหนึ่งนะอาจนาๆหลายท่านอาจจะชอบนะ แต่ส่วนตัวผมจะไม่ชอบก็คือมันเรียวไปหน่อย มันเรียวแล้วพอเวลามันจับ เข้ากับรอกเนี่ย ผมว่ามัน ตัวรอกมันก็จะพองออกมา มันต้องหารอกที่แบบประกบพอดีพอดีเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ผมพูดเสมอๆว่า รอกที่ผมเก็บไว้แต่ละตัวแล้วก็บางตัวที่ปล่อยออกไปเนี่ย ผมเก็บด้วยเหตุผล หลายอย่าง อย่างแรกเลยก็คือ เอาไว้ประกบกับ reel seat แต่ละแบบแต่ละแบบว่ารอกตัวไหนมันจะเข้ากับ reel seat แบบไหน ก็เลยเก็บไว้ ส่วนตัวไหนที่ทรง body มันคล้ายๆกันปล่อยออกได้ผมก็ปล่อยครับ weight คัน 12-25 มีเขียนบอกไว้นะครับ แล้วก็มีรหัสตัวย่อ RTC 702 MH ยาว 7 ฟุต เป็น 7 ฟุตต่อโคนนะครับ weight สาย 10-25 น้ำหนักเหยื่อ 10 ถึง 35 กรัม อันนี้พูดถึงน้ำหนักเหยื่อนิดนึง เดี๋ยวไว้ค่อยทำคลิปแยกให้อีกต่างหากอีกทีหนึ่งเรื่อง weight สาย weight คัน weight ที่เขาระบุไว้เนี่ย 10 ถึง 35 กรัม ถามว่ามันตีต่ำกว่านั้นได้ไหม สูงกว่านั้นได้ไหม ก็พอตีได้ครับแต่ที่เขาระบุไว้คือเนี่ยเป็น weight น้ำหนักเหยื่อ ในพิกัดคัน weight นี้ที่ตีแล้วสามารถควบคุมเหยื่อให้ลงจุดหมายเป้าหมายที่น้าต้องการจะให้เหยื่อลงได้ดีที่สุด คือเป็น weight น้ำหนักเหยื่อที่ คันคันนั้น สามารถ cast เหยื่อแล้วควบคุมทิศทางได้ดีที่สุดนะครับเกินกว่านี้ตีได้ไหมถ้าตีจริงๆมันก็ตีได้แต่มันก็ อาจจะเกิดอาการหักได้ เบาลงเนี่ยไม่หักหรอกครับหนักขึ้นนะมีเปอร์เซ็นต์ที่คันจะหักได้ ไปตัดไปเจอผมที่บ่อ กับการ test cast เหยื่อก็เหมือนเดิมนะครับ test อยู่ช่วงประมาณนี้10 กรัมสัก 2-3 ไม้ให้ดูวิธีการว่าคันโอเคไหมส่งเหยื่อเรียบร้อยไหมจริงๆช่วงนี้อาจจะตัดออกนะ อาจจะเป็นแค่ test action คันเลยคลิปจะได้สั้นลง ก็ อันนี้ก็ถือว่ายังไม่ตัดแล้วกันไปเจอกับผมที่บ่อครับเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อที่โต๊ะ <coughs> อ่ะ ดู test เหยื่อกันครับนะ test cast เหยื่อกัน ก็ เป็นกระดี่12 กรัม กระดี่ทำเองไม่มีขาย <laughs> มีแต่แจกก็ถ้าน้าเท่าไหนสนใจอยากได้ก็เจอผมที่บ่อก็ทักได้ครับน้าเต้นครับขอกระดี่ตัวนึงเดี๋ยวผมให้ สั่งทำมาเอาไว้ใช้ตกเองระยะที่ได้ก็สำหรับวันนี้อยู่กับคัน O2+Rapter weight 10-25 นะครับ weight เหยื่ออยู่ที่ 10-35 กรัม คันโอเคมากเลยนะจากที่ ลอง cast มาหลายไม้แล้วก่อนที่จะมาเปิดกล้องอัด ส่งเหยื่อดีครับแล้วก็ ปลายคันด้ามคัน เวลายกกระดี่กอกระดี่ก็ สะท้านดีครับ แต่นี้คือมันยังไม่โดนหญ้า ก็เลยยังวัดเซนได้ไม่มากเท่าไหร่ก็เดี๋ยวลองกันอีกสัก ไม้หนึ่ง พยายามทิ้งให้โดนหญ้าอยู่ ปลายคันนี้ สั่นไหว อีกสักไม้ครับเพื่อชะโดงับ ชะโดงับไม่ว่าอย่าโดน ไปเกี่ยวบึกเข้ากันแล้วกันแต่เช้าไม่สนุกแน่ ก็ตามนี้เลยครับส่งเหยื่อ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจ วันนี้ก็ถึงเช้านะแต่เทพาไม่ขึ้นฝูง แปลก อาจจะเพราะว่าน้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวเจอกันตอน test action คันอีกทีครับกลับไปคุยกันที่โต๊ะก่อน อ่ะมาครับ ก็ตามอย่างที่น้าเห็นเลยส่งเหยื่อก็ตามนั้นครับเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็น กระดี่ที่ผมสั่งทำเองไม่มีขายนะครับไม่มีขายไม่ขายพูดตรงๆเลยว่าไม่ขายไม่ทำขายแน่นอนทำไว้ใช้เองทำไว้ตกเองที่บ่อไพลอตแล้วก็นะท่านไหนอยากได้เอาไปลอง เจอผมที่บ่อเข้ามาทักได้เลยครับน้าเด้งครับ ขอเหยื่อตัวหนึ่ง ถ้ายังมีอยู่ในกล่องเดี๋ยวผมให้เอาไปลองตกเล่นแต่ไม่ได้ขายนะครับเอาไปลองตกเล่นกันสนุกๆคือมันจะใช้ดีมากที่ไพลอตเพราะว่าหลักๆไพลอตเนี่ยเหยื่อที่ กินดีง่ายสุดก็คือเวลาตีหาตัวเองนะครับก็คือพวกเหยื่อไวเบชั่นทั้งหลายแหล่กับเหยื่อFH floating sinking หรือเหยื่อที่จมโคลง เวลาสาด ลูกปลาเนี่ย เหยื่อจมโคลงจมช้าเนี่ยน้าได้โดนเทพาแน่นอนครับถ้าจมเร็วเหยื่อหนักก็จะลงไปหากระพงที่รออยู่ข้างใต้ หรือชะโดแต่จมช้าๆเนี่ย น้าได้โดนเทพาแน่นอนไปชั่งน้ำหนักคันกันก่อนจะไปดู action คัน <laughs> คันเหมือนเว็บ จะระบุไว้ว่าประมาณ130กว่าๆนะ หรือ140ผมไม่แน่ใจนะครับผมลืมข้อมูลต้องขออภัยด้วยชั่งสดกันตรงนี้แล้วกันอ้อมีนะท่านหนึ่งเมนว่ามันเป็นตาชั่งสเกลครัวจริงๆอ่ะมันก็พอใช้วัดน้ำหนักได้ส่วนหนึ่งครับ วิชิบหายเบาหวิวเลยไม่ใช่แล้ว <laughs> 135ตัด ป้ายออกให้1กรัม ตีซะ135 136กรัมเนี่ยพอป้ายออกโหป้าย3กรัมเลยเหรอ ครับ135กรัม ส่วนของเรื่อง action คันเหนียวไหม คัน O2 Plus ผมเคยลองมาก็จะเป็น O2 Plus Hardcore แล้วก็มาเป็น Black Raptor แล้วก็นี่จะเป็นอีกหนึ่งคันที่จะได้เอาคันของ O2 Plus ไปลองก็คือ Raptor ซึ่งคาดว่าก็คงจะ ประกบกับ Antares dc md xg เนี่ยนะครับ เพราะว่าผมลองเอาหลายๆตัวใส่แล้วจะประกบกับลูกรักอาบูก็ เซนอนเขา body มันเล็กอะ่ะพอจับแล้วมันไม่เข้ามือจริงๆไม่ไหว อันเนี้ยเข้ามือสุดแล้ว ก็เดี๋ยวไปดู test action คันกัน กับเทพาที่บ่อไพลอตครับ ช่วงนี้ก็จะวนเวียนอยู่กับเทพาบอร์ดไพลอตบ่อยหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเนี้ย ผมจะเดินทางอีกครั้งแล้วก็ส่วนน้าท่านไหนที่อยากจะฝากหิ้วรอก ก็ inbox มาคุยกันใน Facebook ครับ เพราะว่ามีหลุดคิวหลายน้าเหมือนกันอยู่ ก็ยังพอจะเปิดรับเพิ่มได้อีก ก็จำนวนไม่เยอะนะครับ ลอง inbox มาคุยดูกัน ว่าจะฝากหิ้วตัวไหน ถ้ามีถ้าเจอเดี๋ยวผมจัดการให้ ส่วนตอนนี้ตัดไปที่บ่อครับ ไปดู test action คันกันกับ O2+Rapter แล้วเดี๋ยว กลับมาปิดคลิปกันที่โต๊ะครับ
โฉบอีกไม้หนึ่งครับ ไปตามหาพี่โดไม่เจอ แต่เฉียวบึกไปทีนึงบ่อพี่โดแต่ไม่โดนโดนก็คงเรื่องยาวอะครับ อันนี้คือสิ่งที่เปิดกล้องมาเพื่ออยากให้น้าดูปลายคัน ดู การดึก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 พยายามดีดตัวกลับของคันนี่เป็นการให้ดูว่า power lift คันโอเคเลยครับ ใส่เบรกเข้าไปอีกหน่อย ได้เวลาเอากลับแล้วแหละน้องหูน้องอยู่สุดขอบบ่อเลย นั่นแหละครับโฉบแน่นอนผมกล้าบอกเลยเพราะว่า ขี้ลอยขึ้นมาเลย ก็ได้ตัวไม่ได้ตัวไม่เป็นไรนะครับอยากให้ดู power lift คันไอตอนได้ตัวเอาขึ้นเนี่ยได้แน่ๆอยู่แล้วแหละ คัน ไกด์10ตัวมันก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งครับคือ เวลาที่ คันโค้งลงแล้ว ไกด์ช่วยกระจายน้ำหนักไปตามแบงค์คันทั้งคันได้ดีกว่าคันที่วางไกด์น้อยๆแต่ก็จะมีข้อเสียก็คือน้ำหนักคันที่สูงขึ้นแต่ถ้าใช้ไกด์ดี คันก็เบาลงคันก็ไม่สูงมากเท่าไหร่ครับ อย่างพวกไกด์ไทเทแต่เราจะ หวังไกด์ไทเทกับคันราคาพันกว่าบาทมันก็ เป็นอะไรที่ได้ยากนะเพราะว่าแค่ชุดไกด์ก็เท่าไหร่แล้ว ก็ใน rate นี้ถือว่าโอเคครับ เหมือน ผมชอบกว่า feel วินเซนต์นะวินเซนต์820คันนี้10 25ถ้าเทียบกับ Black Raptor ก็ ชอบสี Black Raptor มากกว่า <laughs> Black Raptor เป็นสีดำๆประกบรอกง่ายดีครับคันนี้ก็สีม่วงก็สวย ประกบ Street CT ที่ Engine Plate เป็นสีม่วงก็เข้ากันดีครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ปั๊มน้องกลับอย่างเดียวละ ตกใจวิ่งไปไกล และโฉบด้วย ลอยมาอย่างเดียวแล้วครับ ก็นะท่านไหนกำลังตัดสินใจอยู่ บางทีก็ผมอยากให้คิดแบบนี้นะคันทุกคันอะ body รูปร่างอะ ที่เป็นคันในไทยอะส่วนใหญ่อะ แบงก์อะ เอาเข้ามาจากทางจีนทางเกาหลีทางนั้นแหละครับ คล้ายๆกัน อยู่ที่ว่านะชอบรูปทรงคันแบบไหน weight ของคันตัวไหน สีสันของคันรุ่นไหนลองตัดสินใจดูครับ จะได้ง่ายขึ้นเพราะว่าผมก็จับมารีวิวเรื่อยๆแหละ ส่วนตอนนี้ก็ เอาน้องขึ้นก่อน โฉบมันก็เหนื่อยอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกอยากให้ดู action คันมากกว่า เทพาช่วงนี้อ้วนอ้วน แรงดี ช่วยผมรีดน้ำหนักได้นะเสาละเกือบโลนะบางทีเสาหนึ่ง 7-8 ขีด บางเสาก็มีเป็นโล นี่แหละครับ ตกปลาออกกำลังกาย เอาจริงปีกว่าๆที่ผ่านมาน้ำหนักผมลงไป20กว่าโลเลยนะ22 23โลจาก88ทุกวันนี้อยู่64 65ยกเว้นแต่ว่าเวลาไปเที่ยว ก็จะกระเด้งกลับขึ้นมา67 68เพราะว่ากินเยอะจัด <laughs> นั่นแหละครับหาง หางก็ลำบากหน่อยน่าเบื่อตรงเนี้ย โด่งยังไม่มาด้วย เอาปลาขึ้นก่อนครับ ก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวหาไซส์ใหญ่ๆให้ดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งปลดน้องก่อน
มา ตามนั้นเลยครับกับ action คันของ O2+RAPTER ถูกใจนานาหรือเปล่า อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่นานาแต่ละท่านตัดสินใจนะครับ ผมมีหน้าที่มาแค่นำเสนอนะ อันไหนที่ป้ายยาผมจะบอกตรงๆเลยว่า เฮ้ย อันเนี้ยผมป้าย <laughs> สอบถามได้ครับนะครับ แนะนำตัวนั้นหน่อย แนะนำตัวนี้หน่อย ไม่จำเป็นต้องเป็นอาบูครับนะ ผมเป็นติ่งอาบู ชอบอาบู ก่อนหน้าเป็นติ่งอาบู ก็เป็นติ่งไดว่าอยู่มันนานมาก แล้วก็มาเป็นติ่งอาบูแบบกลับไปหาอาบู กลับไปหารอกตัวแรก เหมือนกลับไปหารักแรกของเราครับ แล้วมันก็อยู่กันยาวๆจนถึงตอนนี้เลยน้าชอบรอกชิมาโน่น้าชอบไดว่า inbox มาสอบถามได้ครับอาจารย์ครับ ป้ายยาไดว่าผมสักตัว ผมตั้งงบไว้เท่านี้ อยากใช้งานประมาณนี้ เดี๋ยวจัดให้ครับ จัดให้ได้ทุกยี่ห้อ ไม่จำเป็นต้องเป็นอาบูครับ ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยว inbox ไปหาน้าเต้นเราไม่ได้ถามอาบูแล้วน้าเต้นเขาไม่ตอบ ตอบหมดครับ ผมไม่ตอบจะมีอย่างเดียว พูดตรงๆ หลัง3 ทุ่มกว่าๆไปแล้วอะหลับไปแล้วซะส่วนมากครับ ก็เลยจะไม่ได้ตอบ ไม่ได้ยิงนะครับ หลับ ก็ตามนี้ครับ ชอบใจไม่ชอบใจก็ลองพิจารณาดู rate คันราคาอยู่ที่พันกว่าๆนะ ผมจำราคาไม่ได้จริงลองดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวอาจจะขึ้นราคาไว้ให้ที่มุมขวาตอนต้นคลิป ส่วนคลิปนี้ก็ขอบคุณนานาทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ นานาท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามช่องเล็กๆ ช่องนี้ไว้ด้วยครับ มีอะไรมารีวิวให้นาดูเรื่อยๆ อะไรที่ไม่ถูกใจก็ต้องขออภัย บางทีก็ต้องมีดราม่านิดหน่อยครับ ส่วนอะไรที่ถูกใจก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คนทำช่องด้วยครับ คือผมทำอ่ะผมไม่ซีเรียสเท่าไหร่มากมาย แต่1 sub คือ 1กำลังใจจริงๆครับ แวะๆเข้ามาคุยกันครับ คอมเมนต์กันอย่างสุภาพ ไม่ทะเลาะกัน ไม่เถียงกัน อยู่กันเป็นครอบครัวเล็กๆ อยากให้เป็นครอบครัวที่อบอุ่นครับ คลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับ แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้ากับรีวิว Unbox and Mini Review กับรอก 3 ตัว เดี๋ยวเรียงคิวนะครับ นั่นคือคิวของเดือนธันวาทั้งเดือนนะ ผมจะทยอยรีวิวให้ ก็จะมี Street SV TW ตัว 2024 จริงๆ จะเรียกว่า 2024 เต็มปากก็ไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าเขาวางขายทยอย จะมีตัวรอบสูงออกมาขายก่อนช่วงเดือนธันวาหน้านี้ แล้วก็ ตัวรอบต่ำๆก็จะตามมาจนช่วงมกรากุมภาก็เลยเป็นใช้คำว่า Body 2024 ก็ได้ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Tatura 100 ที่เป็นใส่ Hyperdrive Design เข้ามาเต็มๆแล้ว อีกตัวหนึ่งก็กับ Abu Garcia Neo F7 F7 F8 ต่างกันยังไงครับมันเต้นเลข 8 คือเลขบอกจำนวนรอบครับ ที่เหลือเหมือนกัน ต่างแค่จำนวนรอบ F7 รอบ 7 F8 รอบ 8 แค่นั้นครับสำหรับรหัสเลขของอาบู คลิปนี้ลาไปแล้วครับ แล้วพบกันคลิปหน้าขอบคุณนะที่เข้ามาแวะมาคุยกันในคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ